สวัสดีค่ะค่ะวันนี้ค่ะอยู่กับเซลล์ปีใหม่นะคะอีซูซุเชียงรายโดยกลุ่มนกเงือกสาขาเทิงค่ะ ค่ะวันนี้นะคะเรานะคะปีใหม่อยู่ที่สำนักงานใหญ่โป่งสลีจังหวัดเชียงรายนั่นเองเจอกันช่วงบ่ายๆเย็นๆนิดนึงเพิ่งเตรียมส่งมอบเสร็จนะคะเจอกันแบบนี้ค่ะก็ไม่พลาดอีกแล้วที่ปีใหม่จะพาทุกท่านนะคะไปรีวิวรถอีกเช่นเคยสำหรับคันที่ปีใหม่มาเตรียมในวันนี้นะคะเป็นคันนี้เลยนะคะ ออกแบบเดิมๆเดี๋ยวลูกค้าจะไปใส่ในส่วนของโครงแหนบเพลาเพิ่มเติมนะคะรุ่นนี้เป็นรุ่น Spacecab สามจุดศูนย์ เอส นะคะราคาเฉพาะตัวรถคันนี้เลยอยู่ที่ หกแสนสามหมื่นห้าพัน บาทนะคะรุ่นนี้มีให้เลือกทั้งหมดอยู่สามสีมีสีนี้นะคะสีควนบุหรี่นะคะสีบรอนซ์เงินแล้วก็สีขาวไซบีเรียนไวท์ซึ่งสีขาวไซบีเรียนไวท์นั้นราคาจะถูกกว่านี้ไปอีก เจ็ดพัน บาทนั่นเองค่ะ ค่ะพูดมาซะยาวนะคะยังไงก็ เดี๋ยวปีใหม่พาทุกท่านไปรับชมพร้อมๆกันเลยก่อนที่จะไปนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ปีใหม่นิดนึงนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งๆด้วยนะค่ะเมื่อกดแล้วใช่ไหมคะค่ะเดี๋ยวปีใหม่พาทุกท่านไปรับชมพร้อมๆกันเลยนะคะไปค่ะ บรรยากาศที่โป่งสลีวันนี้ค่อนข้างจะคลึกครื้นนิดนึงละกันนะคะพอดีลูกค้าเพิ่ง มาเตรียมส่งมอบเออมาเตรียมรับรถในวันนี้นะคะอืมแต่ ของปีใหม่นะคะคันนี้เตรียมส่งมอบในวันพรุ่งนี้คือวันที่สิบเก้ากันยายนนะคะกับ Spacecab สามจุดศูนย์ เอส สีควนบุหรี่สีเทาดำของเรานั่นเองคันนี้สีนี้ราคาอยู่ที่ หกแสนสามหมื่นห้าพัน บาทนะคะคันนี้มี รุ่นนี้นะคะมีให้เลือกอยู่ทั้งหมดสามสีก็จะมีสีเทาดำควันบุหรี่นะคะสีบรอนซ์เงินแล้วก็สีขาวไซบีเรียนไวท์ค่ะซึ่งสีขาวไซบีเรียนไวท์นั้นราคาจะถูกกว่านี้ไป เจ็ดพัน บาทนั่นเอง detail รายละเอียดนะคะสำหรับคันนี้ก็อันนี้คือแบบเดิมๆนะคะออกจากศูนย์ออกจากโรงงานไปเลยนะคะก็จะเป็นล้อกระทะ อันนี้เพิ่ง ขัดแว็กมานะคะ เงาวิบวับหล่อกันเลยทีเดียวนะขนาดเดิมๆของเขายังหล่อขนาดนี้สำหรับคันนี้ลูกค้าก็จะไปใส่เพิ่มเติมในเรื่องของโครงแหนบเพลาเองละกันนะอืม ออกไปใส่เองนะคะ คันนี้ค่ะมีอะไรไหมคะ น้องชายสุดหล่อค่ะเข้ากล้องนิดนึง <laughs> อ่าเรามาต่อในเรื่องของรถของเราคันนี้นะคะกับ Spacecab สามจุดศูนย์ เอส ตัวนี้ค่ะ detail รายละเอียดโฉมหน้านะคะก็จะเป็นไฟหน้าแบบ multi-reflector นะสวยงามลงตัวนะคะ ด้านล่างค่ะดีไซน์ไฟเลี้ยวแยกออกจากโคมด้านบนมาอยู่ด้านล่างตรงนี้ค่ะออกแบบเรียงเป็นแนวนอนรับกับในส่วนของโฉมหน้าตัวเตี้ยของเราตัวนี้ก็จะมีเบ้าในเรื่องของใส่ไฟตัดหมอกมาให้ด้วยค่ะ ด้านหน้าตัวนี้นะคะ เป็นกระจังหน้าสองชั้นขนาดใหญ่ค่ะ ตัวนี้จะเป็นแบบสีเทานะคะ เป็นสีเทาออกเทาด้านเนาะ มาพร้อมกับโลโก้ อีซูซุโครเมียมขนาดใหญ่อยู่ตรงนี้นะคะ ด้านล่างก็เป็นช่องระบายลมขนาดใหญ่เนาะ อืม detail รอบๆเดิมๆของเขาก็ถือว่าหล่อมากเลยนะคะ ตอนนี้ล้อกระทะเป็นขอบสิบห้านะคะ ซีรีส์ยางจากโรงงานตอนนี้จะเป็นยาง Bridgestone ค่ะ ซีรีส์ยางอยู่ที่ สองหนึ่งห้าทับเจ็ดศูนย์ อาร์ สิบห้า ช่วงล่างสุดเลยตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นคอยสปริงค่ะ อิสระปีกนกสองชั้น มาพร้อมกับโช้คอัพแก๊สเหล็กกันโคลงเนาะ ช่วยในเรื่องของความนุ่มนวลและยึดเกาะถนนเป็นเยี่ยมนั่นเองค่ะ ไฟเลี้ยวนะคะ อยู่ด้านข้างซ้ายขวา โลโก้ Space Cab สติกเกอร์อยู่ด้านข้างนะคะ รุ่นนี้ในส่วนของมือจับค่ะ จะเป็นสีดำออกดำด้านมาแล้วเรียบร้อย กุญแจสำหรับเครื่อง สามพัน นะคะ ก็จะได้เป็นกุญแจรีโมทแล้วเรียบร้อยนะคะ เสียบไว้ตรงนี้ก่อนละกันนะคะ กลัวลืม อืม ติดตั้งในเรื่องของฟิล์มกันสาดทุกอย่างเรียบร้อยค่ะ อืม ด้านหลัง ก็คือเอาง่ายๆรถสเปคนี้ถ้าไปใส่เป็นโครงแหนบเพลาแบบเหมือนที่ลูกค้ากำลังจะรับในวันนี้ก็ ก็จะหล่อไปอีกแบบนึงนะคะ อืม ก็บรรทุกของได้ด้วยนะคะ แล้วก็เดินทางแบบกรณีหลายๆคนก็ถือว่านั่งสบายๆนะ รุ่นนี้เหมาะมากๆเลยทีเดียวที่จะไปใส่โครงแหนบเพลาเพิ่มเติมนะคะ อ่าสำหรับ แชสซีค่ะ รุ่นนี้ก็เหมาะสำหรับในการบรรทุกมากๆเลยค่ะ เป็นแชสซีขนาดใหญ่นะคะ ออกแบบมาให้มีลักษณะสอดประกบกันสามท่อนนะคะ ช่วยในเรื่องของการบรรทุกน้ำหนักได้ดียิ่งขึ้นนั่นเอง ค่ะและช่วงล่างตัวนี้ค่ะ ช่วงล่างแบบล่างสุดเลยนะคะ ก็จะเป็น เพลาเหนือแหนบค่ะ ตอนนี้ก็จะมีแหนบมาให้ทั้งหมดอยู่ห้าแผ่นด้วยกันเนาะก็สามารถ ไปเสริมเพิ่มเติมในเรื่องของช่วงล่างอีกทีหนึ่งนะคะสำหรับลูกค้า ถัดมาในส่วนของไฟท้ายค่ะ ตัวนี้ก็ออกแบบมาล่าสุดเป็นหลอด multi reflector นะคะ สวยงามเข้ากันลงตัวมากๆ แล้วก็ ดี ดี ไอ เป็นสติกเกอร์อยู่นะคะ กับรุ่นนี้ กระบะท้ายค่ะ ออกแบบมาล่าสุดนะคะ ให้แลดูแบบมีมิติค่ะ มองดูไกลๆจะคล้ายๆกับสปอยเลอร์หลังเลยเนาะ โลโก้ อีซูซุ ดีแม็ค เป็นสติกเกอร์นะคะตัวนี้ เป็นไงกันบ้างนะคะ กับคันนี้ของเรา Space Cab สามจุดศูนย์ เอส สีเทาควันบุหรี่ สวยงามมากๆเลยนะคะ แบบ <laughs> กุญแจหล่น <laughs> สวยงามมากๆเลยนะคะ เดิมๆจบออกศูนย์นะ ค่ะเดี๋ยวปีใหม่พาทุกท่านนะคะ ไปรับชมด้านในนิดนึงแล้วกันนะคะ ค่ะ เปิดมาด้านในนะคะ กับตัวนี้ในส่วนของแผงประตูตัวนี้ก็จะเป็นแบบ soft touch นะคะ หุ้มด้วยผ้าเป็นผ้าพรีเมียมค่ะ ปุ่มควบคุมต่างๆนะคะ ออกแบบมาใหม่ล่าสุดนะคะ ใช้งานง่ายสะดวกสบายยิ่งขึ้น ด้านล่างนะคะ สามารถใส่ขวดน้ำได้ถึง หนึ่งจุดห้า ลิตรกันเลยทีเดียวนะคะ ถัดมานะคะ ในส่วนของคอนโซลด้านในนะคะ รุ่นนี้นะคะ มีถุงลมนิรภัยมาให้อยู่สองลูกนะคะด้านข้างซ้ายขวาเนาะ เครื่องเล่นรุ่นนี้ก็จะมีนะคะ เป็นเครื่องเล่นขนาดหนึ่งดินนะคะ ใส่ ซี ดี เสียบ ยู เอส บี เอ็ม พี สาม นะคะ เสียบ เอ ยู เอ็กซ์ ได้ด้วย ตรงนี้ก็ใส่ของอเนกประสงค์เนาะ แอร์ก็เป็นแอร์ manual สามจุดค่ะ ที่ทางลมแอร์ พัดลมแอร์ น้ำยาแอร์เนาะ อืม เกียร์นะคะ ก็จะเป็นนะคะ เกียร์ manual หก speed นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะคะ เข้าเกียร์ง่ายและแม่นยำยิ่งขึ้นค่ะ วิธีการเข้าเกียร์ถอยเอามือสอดประกบแบบนี้ ปุ๊บ ประมาณนี้นะคะ และในส่วนของดีไซน์ของเบาะค่ะ รุ่นนี้เบาะจะเป็นเบาะผ้าพรีเมียมนะคะ เย็บด้วยด้ายเป็นด้ายสีเทาเนาะ สังเกตลักษณะนะคะ ปีกข้างซ้ายขวาจะมีขนาดใหญ่ค่ะ เวลาเรานั่งก็จะรับกับสรีระของเรานะคะ ช่วยในเรื่องของการผ่อนคลายลดการเมื่อยล้าขณะที่เราเดินทางไกลๆได้ด้วย ไปดูช่องแคบนิดนึงนะคะ เห็นไหม เปิดง่ายสบายๆ กว้างขวางมากๆเลยสำหรับห้องโดยสารของเรานะคะ อันนี้ก็ให้ลูกค้านะคะ ในวันรับรถกับโปรโมชั่นพิเศษนะคะ จองวันงานเนาะ <laughs> อ่าสังเกตพื้นที่นะคะ เหนือเหนือ เหนือศีรษะจรวดที่วางเท้านะคะ กว้างขวางจริงๆกับห้องโดยสาร All New อีซูซุ ดีแม็ค พลานุภาพพลิกโลกของเรา ไปเดี๋ยวปีใหม่พาทุกท่านไปรับชมห้องเครื่องนิดนึงกับรุ่นนี้นะคะ Space Cab สามจุดศูนย์ เอส ค่ะ กับรุ่นนี้ค่ะ Space Cab สามจุดศูนย์ เอส ฟังแล้วก็คือเครื่อง สามพัน นั่นเองค่ะ รุ่นนี้เป็นเครื่องยนต์ขนาดใหญ่นะคะ มาพร้อมกับพลังแรงม้า หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้า แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรนะคะ มาพร้อมกับระบบเซ็นเซอร์ เอ บี เอส อี บี ดี บี เอ ค่ะ ซึ่งมีมาในทุกรุ่นแล้วนะคะ กับ All New อีซูซุ ดีแม็ค พลานุภาพพลิกโลกปี สองพันยี่สิบเอ็ด ของเรานะคะ และสังเกตเลยค่ะ กับการจัดวางตำแหน่งเครื่องยนต์ค่ะ จะจัดวางให้เยื้องหลังเพลาหน้านิดนึงค่ะ ช่วยในเรื่องของการกระจายน้ำหนักและยึดเกาะถนนเป็นเยี่ยมนั่นเองค่ะ ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะกับคันนี้เลยนะคะ Space Cab สามจุดศูนย์ เอส สีเทาควนบุหรี่นะคะ ราคาอยู่ที่ หกแสนสามหมื่นห้าพัน บาท รุ่นนี้มีให้เลือกอยู่ทั้งหมด สาม สีด้วยกันนะคะ ก็จะมีสีเทาดำควนบุหรี่ สีบรอนซ์เงิน แล้วก็สีขาวไซบีเรียนไวท์นะคะ ซึ่งสีขาวไซบีเรียนไวท์นั้นราคาจะถูกกว่านี้ไปอีก เจ็ดพัน บาทนั่นเองนะคะ ค่ะ ลูกค้าท่านใดค่ะ สนใจสอบถามโปรโมชั่นเพิ่มเติมค่ะ สามารถ inbox หาปีใหม่นะคะ ตามลิงก์ด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะคะ ค่ะสำหรับช่องทางการติดต่อเป็น Facebook ส่วนตัวนะคะ ก็ปีใหม่อีซูซุหน้าตาประมาณนี้นะคะ ทัก inbox เข้ามาได้ เพราะว่าตอนนี้เพื่อนเต็มเกิน ห้าพัน คนแล้ว นะคะ หรือสามารถติดต่ออีกช่องทางหนึ่งค่ะ เพจ อีซูซุเชียงรายสาขาเทิง by เซลปีใหม่ อีซูซุนะคะ หน้าตาประมาณนี้นะคะ สามารถทักเพิ่มเพื่อน inbox สอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ หรือโทร ไอ ดี ไลน์ด้านล่างตรงนี้ได้นะค่ะ แล้วก็สำหรับวันนี้ค่ะ ปีใหม่ต้องขอขอบคุณทุกท่านมากๆเลยที่อุตส่าห์รับชมคลิปของปีใหม่จนจบนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ปีใหม่นิดนึง อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ค่ะ ปีใหม่ต้องขออนุญาตลาไปก่อนค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย